สวัสดีครับผมมีหนังสือเรียนสอนภาษาที่เป็นเรื่องแต่งแต่ปลูกฝังความเป็นไทยและใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปสวัสดี
ไป
จากที่ฟังก็ดูดีนั่นไหนเล่ามาหน่อยสิได้เลยครับ แต่ก่อนที่ผมจะเล่าต้องสัญญากับผมก่อนนะครับว่าจะไม่คิดมากเพราะมันเป็นเรื่องแต่ง
แต่เมื่อกี้บอกว่าใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไป
ผมบอกแล้วไงครับว่าไม่ต้องคิดมาก
โอเค ฉันต้องพยายามไม่คิดก็คือปลูกฝังความเป็นไทยจากเรื่องที่แต่งอีกทีได้ได้ได้โอ้ยแย่ฉันคิดฉันคิดอีกแล้วนะนะ
ใช่ครับกรุณาอย่าคิดมากครับ
อ่าไม่คิดไม่คิดไม่คิดเรื่องแต่ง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 
เยี่ยมครับท่านคืองี้เราจะมีบทหนึ่งเล่าถึงยายบัวที่ขอเติมไข่ต้มเพราะรู้สึกกินไม่พอ เพื่อนที่ชื่อข้าวปุ้นเลยบอกยายบัวว่าให้ใช้ช้อนบี้ไข่แล้วคลุกกับน้ำปลาดู
อ๋อแล้วปริมาณไข่มันเพิ่มขึ้นพอให้กินเลย
ไม่ครับท่านแต่มันดูสวยงามดีทุกคนในเรื่องจะ happy เพราะความสุขอยู่ที่ใจไม่ใช่อาหารที่กิน
อ่าเรื่องแต่งเรื่องแต่งเรื่องแต่งไม่คิดไม่คิดไม่คิด
บทต่อไปก็คือใบพลูสั่งข้าวมันไก่แล้วไปขอน้ำปลาจากร้านข้าวราดแกง
แล้วร้านข้าวราดแกงเขาไม่ให้เลย
ให้ครับผมแต่ว่าใบพลูไม่เอา
แล้วแล้วแล้วเราไปขอทำไม
ผมไม่รู้ ผมไม่ใช่ใบพลูนะ
ฉันขอโทษนะพอดีฉันดันคิดอีกแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ บทต่อไปคือเด็กคนหนึ่งมีเงินไม่มากแต่บริจาคจนตังหมดเลย
ว่าบริจาคเงินจนหมดแล้วกลายเป็นคนรับเงินแทนเพราะไม่มีเงิน
genius ช่วยไม่คิดมากได้ไหมครับ
โอเคพอดีเห็นว่ามันเป็นเรื่องแต่งฉันเลยแต่งเรื่องต่อดูนะ
โอเคคร่าวๆประมาณนี้ครับฉันว่ามันไม่
ครับ
make sense เท่าไหร่ในหลาย ๆ เรื่องนะ มันเป็นเรื่องแต่งนะครับ
นะ
จะเป็นอะไรก็ได้ เป้าหมายของผมก็คือต้องการให้เด็กเข้าใจเรื่องของความดีและความสุข
เพิ่งรู้นี่แหละเราสามารถแต่งความดีกับความสุขเป็นอะไรก็ได้
ใช่ครับท่านในที่สุดก็เข้าใจผมสักที
ผมมีความสุขที่จะได้ต่อยหน้าคุณเพราะความสุขอยู่ที่ใจไม่ต้องคิดมากนะมันมันเป็นเรื่องแต่ง
เออผมตกใจหมดเลย
และพวกเขาก็ได้รู้ว่าความสุขนั้นหาได้ไม่ยากเลย เพียงแค่อยู่ที่ใจ